คุณรู้ไหมคะว่าทุกๆเช้าที่คุณตื่นขึ้นมา คุณโชคดีแค่ไหน ถ้าคุณยังไม่ทราบ ให้คุณลองทำแบบนี้ค่ะ ให้คุณเขียนขอบคุณในทุกๆเช้าที่คุณตื่นขึ้นมา ขอบคุณสิ่งต่างๆ ขอบคุณตัวเองที่ตื่นขึ้นมาแล้วก็มีลมหายใจ นั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต ขอบคุณผู้คนที่รายล้อมคุณ ขอบคุณอากาศที่เรากำลังหายใจอยู่ ขอบคุณบ้านที่เราอาศัยอยู่ ห้องเช่าหรืออะไรก็ได้ ขอบคุณรถที่เรามีอยู่ตอนนี้ ขอบคุณเงินในบัญชีหรือในกระเป๋าของเราทุกบาท เมื่อเราขอบคุณสิ่งต่างๆ เหล่านี้มันจะเพิ่มพูนขึ้นมหาศาล อย่าเพิ่งเชื่อครูก็ได้ค่ะ แต่ให้คุณลองเอาไปทำดูนะคะ แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปอย่างมหาศาลในระยะเวลาที่สั้น ถ้าคุณชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ แล้วเจอครู Ammy ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ